กว่าเนาะ
กลัวอะไรกัน
กลัวหากลัวโคโรนาด้วย
เข้าสู่รายการอิ่มออนไลน์ โอ้โหควันอ่ะ นี่คุณผู้ชมคือต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะที่เราอัดคลิปเนี่ยเราไม่สามารถออกไปไหนได้เลยเพราะว่าเป็นช่วงโคโรนาไวรัสกำลังระบาดนะคะ
โอ้ ใช
ดังนั้น่เนี่ยการซื้อของออนไลน์น่าจะเป็นของที่สะดวกสุดในตอนนี้แหละคุณผู้ชมถูกต้องเนาะอีนี่ค่ะตัวดีแหละค่ะคุณผู้ชมขายกะทินั่นเองนะคะคือวันๆก็บ้าแต่หมาล่าแล้ววันนี้ก็พาพวกเรามากินหมาล่าด้วยเพราะเนื่องจากยังไงสั่งจากไหนมา
ที่สุด ใช่ ฉันสั่งจากมันพี่ที่ทำงานเขาอยู่ที่เชียงใหม่แล้วเขาสั่งพริกจากสูตร12ปันนาจากจีนมา
คืออะไรอ่ะ
12ปันนามันจะเป็นเหมือนเมืองเมืองหนึ่งของจีนอ่ะ
เออเคยได้ยินเคยได้ยิน
เคยได้ยินไหมมันเหมือนคนไทยไปอยู่ที่นั่นด้วย
แกเคยดูคลิปเป็นแบบคลิปวัฒนธรรมจีนทำอาหารน่ากินน่ากินน่ะ
เออ
มาลงมาล่าอะไรแบบนั้นเลย
อ๋อ อันนั้นของ12ปันนาเหรอ
ใช่แล้ววันนี้สูตรเนี้ยฉันได้มาจากพี่ที่พัทยาเพราะว่าเคยขายมาละ
เหรอ ค่ะ ว้าว
ไฟลุก
ว้าวว้าว
อันนี้ได้ฟู้ด
อ่ะแล้วต่อกันที่ยังไง
พอฉันรู้สึกว่าสูตรเนี้ยมันอร่อยกว่าสูตรอื่นกรุงเทพก็ไม่มีนะมีที่เดียวคือเชียงใหม่สูตรเนี้ยแล้วฉันรู้สึกว่าสูตรนี้ฉันต้องให้เพื่อนฉันกินฉันพูดกับทุกคนว่าฉันทำหม่าล่าอร่อยมาก
ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยให้ดูผงหม่าล่าก่อนเลยไหมพอเรา12ปันนาแน่หน้าตาที่จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ฉันสั่งมาจากพี่ที่เชียงใหม่
อุ้ยน่ากินมาก
โอ้
จะขึ้นมาให้กับว่าสั่งที่ไหน
ที่สำคัญนะเอแคร์หลายคนก็คิดว่าอ้าวซื้อผงหม่าล่ามาก็ต้องออกไปซื้อของอยู่ดีไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเราสั่งหมูสั่งผักมาจาก TescoLotusOnline ค่ะ
สะดวกสบายมากๆเลยนะคะต้องขอบคุณทาง Tesco ที่แบบมีแอปพลิเคชันดีๆ
เทสโก้เข้าเหรอคะ
ค่ะ อย่าเพิ่งให้มันโป๊ว่าเทสโก้เข้าสิซึ่งก่อนหน้าที่เราจะเปิดคลิปเนี่ยเราแอบย่างไว้แล้วเซตหนึ่งขอดูจานส้มยักษ์หน่อยซึ่งอีกทีก็ทำแบบหนุบหนับน่าทานมากเลยอ่ะนี่คุณผู้ชมเซตแรกที่เราทำไปนะคะคือเป็นหมวดของไส้กรอกนะคะซึ่งก็น่ากินแล้วล่ะซึ่งวันนี้เนี่ยคือต้องบอกเลยนะคะว่านอกจากเราจะมีเตาเป็นเตากึ่งสุกี้นะคะแล้วก็เตา
ใช่
เออ
ปิ้งอย่างเดียวแล้วเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของผักที่หลายคนหาว่าแบบเราไม่กินผักหรือเปล่าอะไร
ผักสด
นี
อย่างนี้
่
ได้เป็น feel มังสวิ
มีผักนะมีผักมีใด นี่นะคะแล้วก็มีผักมีเห็ดมีต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทุกคนนอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของไก่อีกค่ะ
เนื้อไก่เนื้อหมูนะคะ
นี่หูยซึ่งวันนี้เตรียมมาไว้เยอะหลายโลมากค่ะทุกคน
จะบอกว่า TescoLotusOnline มันดียังไงรู้ไหมแขก
ยังไงพี่ฟูพูดได้เลย
เราสามารถสั่งทุกชิ้นส่วนของหมูของไก่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นปีกน่องอะไรมีหมด
หรอ
จริงผักเนี่ยคือเราสั่งมาปังๆเลยแค่
ค่ะพี่ฟู
ไม่ เข้าจริงเหรอ
เข้าจริง นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมขามีในส่วนของกุ้งเหมือนกันนะคะเผื่อใครแบบว่าชอบกินกุ้งกับหม่าล่านะคะทุกคนวิธีการทำหลายๆคนอยากรู้ว่ามันต้องเริ่มจากยังไงสมมติว่าฉันมีไก่เนี่ยหนึ่งไม้ฉันเสียบไม้แบบนี้มาแล้วกะทิต้องทำไงต่อ
ไม้นี้มีความเกือบสุกแล้วแล้วก็ปิ้งต่อแล้วใช้
น้ำมันงา
น้ำมันงาให้ความหอมของเนื้อสัตว์
หรอ
ใช่คือถ้าส่วนใหญ่อะหลายคนเขาจะใช้แบบน้ำมันงาผสมหม่าล่าแต่เราคิดว่าถ้าน้ำมันงาดิบๆแล้วมาผสมข้างนอกจะดีกว่า
นี่เป็นสูตรเลยใช่ไหมนี่บอกคุณผู้ชมไปเลยหรอ
แล้วบางคนถ้าไม่มีน้ำมันงาที่บ้านใช้น้ำมันหอย
เลิศกะทิทาไปเลยค่ะ
เพราะน้ำมันหอยอ่ะ
อ๋อมันก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหก
ตัวน้ำมันงามันจะช่วยให้ตัวเนื้อมันชุ่มแล้วก็
นี่ในระหว่างมึงพูดอีที่เขากินแล้วค่ะยังไงไหนเล่ารีวิวสิ
อร่อยไม่ไหวพริกหม่าล่าคือมันแบบมันอร่อยมันชามันกลมกล่อมหากินที่กรุงเทพไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ที่แรกและที่เดียว
ในประเทศไทย
ซึ่งอย่างนี้ก็น่ากินเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการเพิ่มเลยนะกะทิ
เราได้มาจากพี่แม็กค่ะ
พี่แม็กผู้จัดการของเรานะคะนี่เตือนอันนี้นะคะเป็นหม่าล่าสำหรับน้ำซุปถูกไหมพี่แม็ก ซึ่งด้านในนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ว้าวเหมือนแบบน้ำพริกเผาแบบเหนียวๆอ่ะจะใส่ไปในน้ำซุปนะคะกะทิขาใส่เลยค่ะ
วันนี้จะเป็นแม่ครัวให้พวกเราเหรอเนี่ย
ดอกทำแต่เรื่อง หอมมาก
กลิ่นคือตีขึ้นมาเลย
ส่วนเตาของเรานะคะก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหกแล้วค่ะอยากลองชิมมั่งอ่ะเขาบอกเห็ดฟางเสร็จแล้วหรอนี่เป็นสมาคมเราเห็ดฟางมาก
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอันนั้นเราลงแค่พริกอย่างเดียวใช่ไหม
อ๋อ
นี่โรยผงชา
ผงชาเขาแยกกันสำหรับคนที่อยากกินพริกน้อยๆและชาเยอะ
ๆนี่ อุ้ย หืมอร่อยอีหยอกพวกมึงเห็นที่พูดกันเลยวะ
สุดคุณไม่ได้แล้ว
วันนี้เรากินแบบชาวบ้านมากเลยคุณผู้ชมนั่งพื้นเลย อร่อยอ่ะอันนี้กุ้งนะคะก็โรยผงชาลงไปค่ะทุกคน อุ้ยดูดิ
ผงชาที่ร้องรักแท้คืออะไรอ่ะ
น้ำชา เนาะ
เล่นจริงเหรออยากรู้
อีผงหอมมากเลยเนาะ
ตัวผงผสมกับตัวพริกแล้วก็ผงชาหลายคนอ่ะยังไม่เชื่อว่าหม่าล่าชาจริงไหมนี่เลยค่ะคือผงชาอย่างเดียวไม่มีความเผ็ด
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
ชาลิ้นหน่อยนิดนึง แต่ถ้าใส่เยอะก็ตามจำนวนที่เรากะเอาไว้
ชาขนาดไหนรู้ปะกินแล้วทำจมูกได้เลยอ่ะ
ประมาณ2 ขวด เหมือนยาชาเลยเหรอ
โอ้
ชิ้นนี้มันเริ่มสุกแล้วอ่ะทำไงต่อ
เดี๋ยวฉันน่าจะเอามาคลุกกับพริก
พริกไหนอ่ะ
ยกออกมาเลย
พริกจานใหญ่ใช่ไหม
ใช่
ไป
นี่ ไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ใส่
อุ้ยกะทิน่ากินมากเลยอ่ะ
ร้านอื่นเขาจะดูเป็นเปียกๆมันไม่อร่อยมันแฉะ
ร้านเปียกหรือว่ามึงเปียก ตอนนี้
ดูจากไอ้นี่ปะ
อะไร
มีซิเกือด
นี่ทุกคน
นี่คลุกพริกเสร็จแล้ว ดู
มาค่ะ
ปิ้งต่อค่ะ
ไม่รอเพื่อความปัง
ปิ้งให้ตัวพริกมันเข้าไปข้างในเนื้อไส้กรอกนะคะอันนี้มันไปผสมแล้วก็นี่จิ้มไปเลยแล้วก็
หม่าล่านางแกง
นี่ต้องบอกอย่างหนึ่งนะพริกอร่อยจริงว่ะ
อร่อยมาก
มันมีความเค็มๆอ่ะ
เหมือนที่อื่นไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลย
อุ้ยอร่อยจริงอ่ะคือจะบอกว่าเอามาอีกดิอยู่ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
เอาเลยดีนะ
ไส้กรอกไส้กรอกเลย
ไม่เดี๋ยวทำนี้ให้กิน
อะไร
หมูคลุกพริกหม่าล่า
ขอลองกินหน่อยแอปปิ้งปะ
แอปปิ้ง
ดูรู้ว่าแอปปิ้งปะอยู่ก็นั่งปิ้งอย่างเงี้ยแอปปิ้ง
ปิ้งนั่งที่ยังไม่สุกก็กลับ
หมดแอปปิ้งอุ้ยในระหว่างนี้นะคะกันก็ทำเป็น combo set ให้เรานะคะนี่ เป็นเมนูหมูคลุกพริกหม่าล่านะคะทุกคนหุยน่ากินมากเลยอ่ะดูดิเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่านะคะทุกคน
อยากได้เผ็ดเพิ่มไหม
ได้กะทิ
นี่ใส่ไปเลย
อุ้ยเผ็ดเพิ่มนะคะทุกคนอันนี้เริ่มจากหมูยอชิ้นโตแบบนี้นะคะ อร่อยจริงอ่ะ
ตายได้ยัง
ตายได้เลยมึงไปเจอร้านนี้ได้ไงวะต้องยอมรับจริงๆนะว่าอร่อยจริงๆนี่ หมูชิ้นใหญ่แบบนี้นะคะทุกคน
อันเนี้ย
คือพริกมันจะมีความเค็มๆเหมือนเป็นหม่าล่าที่ใส่ผงชูรสมาแล้ว
มันปรุงมา
เหมือนปรุงมาแล้วว่าทุกคน
แล้วหม่าล่าเนี่ย คือหลายคนอ่ะที่ซื้อพริกหม่าล่าที่อื่นเขาต้องใส่เกลือเพิ่มเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีรสชาติ
อ๋อแต่ว่าของเจ้าเนี่ยคือเขาปรุงมาให้เลย
ใช่
อร่อยจริงอิงออนเดี๋ยวกินกับผักด้วยดิ เกือบตาย
เก็บน้ำแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เราจะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ
อันนี้เป็นแบบน้ำนะคะทุกคน นี่อุ้ยกะทิดูดิน่ากินมากเลยอ่ะ
เป็น feel แบบคลุกคลิกเพราะใส่น้ำนิดนึงแล้วก็ใส่เป็นหมู
เข้าสู่ช่วงนี้ดีกว่าทุกคนช่วง
สอนสับกระเทย
มันสีกระเทย
จะบอกว่าตอนนี้ยังหาที่ลงกับคอนเทนต์นี้ไม่ได้เว้ยไม่รู้ว่าจะทำเป็นรายการแยกหรือว่าจะทำเป็นเฉพาะในช่วงหนึ่งของรายการอิ่มออนไลน์ดีหรือเปล่า
ว่าเป็นช่วงหนึ่งของอิ่มออนไลน์แหละดีแล้ว
หรอทุกคนว่าไง
คนจะได้รอดูอิ่มออนไลน์แล้วก็รอดูสอนสับกระเทยด้วยไง
โอ้อย่างงี้ขอคอมเมนต์อีกหนึ่งรอบเลยว่าอยากให้ทำเป็นช่วงแยกหรือว่าให้มันอยู่ในอิ่มออนไลน์เอาล่ะแต่ว่าวันนี้คำที่เราจะมาสอนคือคำว่าอะไรครับพี่กะทิ
คำว่าอาจารย์
อาจารย์
อาจารย์อาจารย์
รู้ปะ
ไง
กูว่า
นินจา
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ที่เป็นเทพไงที่มีกงล้อ
เทพอาจารย์เหรอ
ใช่เหรอ
มันอาจารย์
อาจารย์เนาะ
มันใช้เฉพาะกลุ่มเราบอกคำเนี้ย
เฉพาะกลุ่มเราค่ะ
เฉพาะกลุ่มเรานี่แหละอาจารย์เนี่ยมันมาจากคำว่าหลิวอาจาริยา
ใช่
ซึ่งหลิวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งศัพท์
ของภาษารู
ของภาษารูคือคำว่าหลิวหูหลิวหูแปลมาจาก
หิว
ซึ่งจริงหิวเนี่ยมันพูดได้หลายอย่างหลิวหูหลิวหีหลิวแหหลิวห้องหลิวห้องก็พูดได้
สิวแหล่
ไม่ได้ แล้วพอมันเป็นหลิวหู
แต่พอมัน
เลยย่อเหลือหลิว
ย่อเหลือแค่หลิวแต่พอมาถึงหลิวปุ๊บก็นึกถึงพี่หลิวอาจาริยา เพราะเราเป็น FC เขาตั้งแต่เด็กกันนึกออกปะซิเมโซไดซิเมโซไดซิเมโซได
เอาใจเธอมา
มันมาจากคำว่าหลิวอาจาริยาซึ่งทุกวันนี้เวลากลุ่มเราพูดกันอะเวลาสมมติว่าหิวอย่างเงี้ยก็จะบอกกันว่ามึงอาจารย์ปะแล้วคนอื่นก็จะแบบถามกันอาจารย์แปลว่าอะไรวะแต่มันมาจากคำว่าหลิวอาจาริยาพบกันไปคือคำว่าหลิวหูคือแปลว่าหิวนั่นเอง
โคตรซับซ้อน
โคตรซับซ้อนคำนี้ซับซ้อนมากใครเอาไปใช้คือเก๋แน่นอนรู้เลยว่ามันจะเป็นจือปาก
ก็คือเรานั่งอยู่บนรถมึงอาจารย์ปะเนี่ย
อาจารย์
อาจารย์
ใครไม่อาจารย์นี่อาจารย์นะบอกไว้ก่อน มันเก๋ไอ้ยกตัวอย่างหนึ่งข้อเกี่ยวกับอาจารย์
มึงอาจารย์ปะเนี่ยไม่โอนนะถ้าจะไม่อาจารย์
มึงกูอาจารย์มากเลยแต่กินไม่ลงจริงว่ะทำไมรู้ป่ะ
กุ้งไม่
ถ้าใครเอาไปใช้คำนี้ต้องให้เครดิตด้วยนะหลิวอาจารย์เนี่ยนี่ห่วงมากนะคำนี้คุณผู้ชมก็ลองเอาไปใช้กันนะคะใครแบบว่าอัดคลิปลง TikTok ลง IG ลง Facebook ก็ลองแฮชแท็กเพจจือปากนิดนึงจะได้รู้ว่าคุณเอาคำนี้ไปใช้กันแล้วส่วนเทปหน้าจะมาอัปเดตคำไหนนะคะก็ติดตามไว้ให้ดีแล้วกันอาจารย์ไหม
อาจารย์
อาจารย์
มึงแม่อาจารย์เหรอ
อาจารย์ลวกแอกเนี่ยอีดอก
แต่บางคนเขาบอกว่าอาจารย์ปะลียาปะโอจีปะ
มึงไม่ลียาเหรอ เพิ่มไปเรื่อยกันเลยอันนี้ชอบมากนะคะทุกคนเวลากินหม่าล่าจะนึกถึงสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกเขาเรียกว่ากระเจี๊ยบนะคะทุกคน หุย คือกระเจี๊ยบหวานมากและอีพริกที่มันตัดเค็มอ่ะตายได้เลยอ่ะ อ่ะเป็นไงบ้างทุกคนกินกันไปเนี่ยเกือบถึงครึ่งทางแล้วให้คะแนนทีละคนเลยกะทิเริ่มจากของตัวเองก่อนเป็นยังไงบ้าง
เอาเราออกมาเองก็ต้องให้10สิจ้า
อ่ะ
ส่วนตัวชอบกินกับไส้กรอกเพราะว่าไส้กรอกเนื้อไก่กับเนื้อหมูผสมกันไส้กรอกมันเป็น2อย่างนะมันมีหมูกับเนื้อ
เดี๋ยววันหลังเราจะมารีวิวไส้กรอกมาว่ายี่ห้อไหนอร่อยสุด
อันเนี้ยฉันเลือกมาดีที่สุดแล้วรสชาติปาก
ก็คือกะทิชอบกินกับไส้กรอกคิวชอบกินกับอะไร
สามชั้นจ้า
ทำไมถึงชอบหมูสามชั้น
กรุบกรุบกรอบกรอบแล้วแบบยิ่งจิ้มกับน้ำพริกหม่าล่าคือแบบที่สุดต้องให้
อ่ะพี่ฟุก
ให้ถ่าย
ถ้าไม่ใช่กุ้งเนาะ คือทุกเขากำลังคุยกันระหว่างทางที่เราไม่ได้ถ่ายว่าเอ๊ะทำไมกูไม่ได้กินกุ้งกันเลยอีคิวก็ไม่ได้กินอีกะทิยิ่งไม่ได้แดกเพราะนั่งไกลซึ่งกูนั่งใกล้กุ้งสดที่สุดก็ไม่ได้กินเฉลยนะคะถ้วยใครเอ่ยบอกได้ไหม
ใครนะ
คือพี่ฟุกเขาชอบกินซีฟู้ดก็เลยน่าจะเป็นชอบกุ้งใช่ไหม
ชอบมาก
ทำไมมันเจอกับผงหม่าล่ายี่ห้อนี้แล้วมันเป็นยังไง
ต้องบอกว่ามันไม่ใช่กุ้งแม่น้ำมันเป็นกุ้งขาวแล้วเวลาเสียบไม้เอามาย่างแบบเนี้ยมันได้กลิ่นมันกุ้งแบบหอมมากเขากับพริกหม่าล่าไม่ไหวอ่ะตายได้เลย
เฮ้ยคนนอนกลางคืนนี่คือแบบว่าอยู่ไม่สุขแล้วนะ
ก็คือตอนเนี้ยต้องสั่ง LINE MAN
ต้องสั่ง LINE MAN แล้ว LINE MAN ก็ต้องลงอีกคลิป2แล้ว
หรือว่ากูทำส่ง LINE MAN ดีวะ
ใครอยากสั่งซื้อกับกะทิไหมถ้าอยากสั่งซื้อเดี๋ยวทิ้งไลน์แอดเพจแกงไว้ให้เลย
เราจะมีเวลาทำไหมอ่ะ
สร้างแต่เรื่อง
ส่วนตัวของเรานะเรารู้สึกว่าอันที่อร่อยที่สุดแล้วแบบค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากที่สุดเลยก็คือในส่วนของ
กระเลียบ
ไม่แหลมดีมาก คือไม่แหลมเจ้าเนี่ยค่อนข้างกรอบ
แล้วก็คม
ไม่ใช่ก็คือในส่วนของกระเจี๊ยบนั่นเองซึ่งแบบกูละกินต่อได้เลยอ่ะผักที่มีความหวานด้านในแต่หลายๆคนจะไม่ชอบเพราะว่ามันจะมีความเป็นแบบแหย่ๆข้างในอ่ะแต่เราชอบมากรู้สึกว่ามันอร่อยแล้วก็พอเจอกับพริกหม่าล่ายี่ห้อเนี้ยที่มันค่อนข้างจะมีความเค็มและรสชาติมันตัดกันพอสมควรเป็นไร
ยังไม่หยุดกิน
ยังไม่หยุดกิน เนี่ยอร่อยมากเลย
ไม่แต่ว่าไม่อยากให้สั่งซื้อตามอ่ะให้แบบกินเฉพาะกลุ่มเรา
หรอ limited หรอ
ถ้าจะซื้อก็ไปซื้อ Tesco Lotus Online พอหม่าล่า
เอาอย่างงี้ใครอยากกินก็สั่งซื้อได้อย่างนี้นะคะหน้าตาแบบนี้ หมาล่ายี่ห้อนี้นะคะก็ซื้อได้หน้าตาแบบนี้ เนี่ยอย่างนี้นะคะก็ลองไปสั่งซื้อได้แต่ถ้าหาไม่ได้เลยลองทักไปที่เพจแกงนะคะเป็นตัวแทนรายใหญ่ไงหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่สั่งซื้อได้กับเพจแกงละกัน
ไม่แต่ที่สำคัญผงหม่าล่าอาจจะเห็นแวบๆแต่ที่สำคัญเลยอาหารที่สดใหม่แบบนี้สามารถสั่งได้ที่ Tesco Lotus Online ค่ะ
ใช่นะคะก็ไปสั่งที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะมีของให้เลือกสรรมากมายที่สำคัญได้ข่าวว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ใกล้ Tesco Lotus สาขาไหนก็ตามเนี่ยส่งฟรี
เลือกช่วงเวลาส่งได้ทั้งวันเลยส่งถึง4 ทุ่มเลยแค่
นะคะนี่ก็เลยเห็นไหมสะดวกสบายมากยุคนี้ไม่ได้ออกจากบ้านแต่ว่าก็สามารถกินของสดได้เหมือนเดิมสามารถสั่งเข้ามาที่บ้านได้เลยวันนี้นะคะเราสี่คนต้องลาไปแล้วกับรายการ อิ่มออนไลน์
ไหนเล่าซีไม่ใช่หรอ
ไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
อิ่มออนไลน์
หลอดแล้วของเหลือเยอะแยะเลยอ่ะแบบลูกชงไส้กล่องอะไรเงี้ยจะเก็บไหนอ่ะ
จะไม่รู้ว่ามันที่หนูซื้อมาเยอะเนี่ยบอกซื้อมาเลยหลายๆคนเนี่ยหนูซื้อมา
ไม่ก็ล่าสุดตู้เย็นบ้านหล่อนมึงพัง เก็บไหนวะ
ทำไงดีวะ
ไปซื้อตู้เย็นเหรอ
ขอดิ
ขอ
ดิเผื่อมีคน
อ่ะตู้เย็นจะลงก็ลงได้นะ
คุณผู้ชมค่ะใครที่รู้จักตู้เย็นนะคะลงสปอนเซอร์เพจเราได้นะคะจะรีวิวให้เป็นอย่างงามไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรูปลักษณ์ความเย็นแล้วก็คุณภาพในการเก็บรักษาของสดอยากได้มากค่ะเพราะว่าตู้เย็นที่บ้านพังนะคะลงได้นะคะ พริกปิ้งย่างหม่าล่านะคะทุกคนนี่โอ้โหมาเป็นผงนี้ค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการผสมก่อนนะคะทุกคนผสมยังไงกะทิ
ในซองมันจะมี2อย่างก็คือเป็นตัวพริก
ค่ะ
สูตรของ12ปันนาที่จีน ตัวนี้จะเป็นที่คนบอกว่าหม่าล่าต้องชาอันนี้ชาล้วน
ๆน่ากินนี่ผสมกับอะไรคะ
2อย่างรวมกัน
เอาผงพริกกับผงชาใส่รวมกันอย่างนี้
ใช่
เลิศเลิศเลิศ